เราอยู่ที่สวนพ่อเลี้ยงคิดนะครับที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะฮะอันนี้เป็นสวนแรกๆที่เราเคยพาเกษตรกรมาชมรอบนึงแล้วนะครับกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะฮะว่าสองปีผ่านไปเกิดอะไรขึ้นนะฮะตอนนั้นปลูกใหม่ๆต้นเล็กขนาดนี้นะครับต้นเล็กนิดเดียวนะฮะแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นนะครับ
ร้อยกว่าไร่ครับ
ร้อยกว่าไร่โอ้โห เมื่อกี้เราพาไปดูสายพันธุ์จีนสายพันธุ์จากจีนก็คือไหหลำนะครับฝั่งนู้นจะเป็นไหหลำ
ครับครับ ครับ
ฝั่งนู้นเป็นไหหลำฝั่งนี้เป็นเวียดนามถามว่าเวียดนามกับไหหลำเนี่ยโตต่างกันไหมฮะ
น่าจะพอๆกันนะ
พอๆกันนะฮะผมดูแล้วมันเหมือนกับมันไม่ต่างกันนะฮะ
<laughs> ตอนแรกผมนึกว่าไอ้ไอ้เวียดนามมันน่าจะโตกว่าใหญ่กว่าอวบกว่าทีนี้มาตอนหลังไหหลำก็โตไวเหมือนกันนะ
การเจริญเติบโต ครับ ก็โตเร็วมามาทีหลังมันอยู่ที่การดูแลด้วยมั้งครับนะเพราะว่าพ่อเลี้ยงก็ดูแลดี
อ๋อ ครับครับ ครับ
ตัวนี้ที่จริงก็ถอดไม้ได้นะครับ
ถอดไม้ได้แล้วครับพอ
ถอดไม้ได้อ๋อบางต้นบางต้นต้นนี้ก็ถอดแล้ว
พอดีมัน ครับ
อันนี้ครับเวลาเราถอดไม้มามันก็จะประมาณนี้นะฮะท่านลองดูนะครับท่านผู้ชม ลองดูว่าข้างบนเนี่ยพ่อเลี้ยงตัดนะครับไม่ให้ไม่ให้มันสูงเกินไป
ครับ
มันจะขยายลำต้นออกด้านข้าง
ใช่
ตัวนี้คือกล้วย กล้วยนะครับถึงเป็นรายได้นะฮะเป็นรายได้เลี้ยงสวนแทนที่คุณจะเลี้ยงไม้ฮวงหัวลี่อย่างเดียวคุณเห็นไหมครับไม้ตัวนี้แพงที่สุด ตัวนี้แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้ไม่ต้องแพงมากแต่มีรายได้ตลอดทุกวันนะฮะให้เลี้ยงดูพนักงานคนงาน
ครับ
นะครับเดี๋ยวดูต่ออีกนิดนึง
ครับ
เห็นไหมครับตัวนี้ ท่านสังเกตดูดีๆนะครับตัวนี้เป็นทิวเป็นแถวนะฮะไม่ไม่ใช่ธรรมดานี่คือฮวงหัวลี่ฮวงหัวลี่ทั้งนั้นปนกับกล้วย นี่ก็เป็นกล้วย เดี๋ยวพ่อเลี้ยงจะพาเราไปดูที่ไหนครับ
เดินไปอีกพักเลยมันมีอีกแปลงครับด้านนู้นนะครับ
โอเคครับ โอ้โหสวยจริงเลยครับ นี่เงินทั้งนั้นเลยนะอีกสิบปีผ่านไปเอาไม่ในสิบปีนะครับพ่อเลี้ยงปลูกมาสองปีสองเดือนนะฮะก็เหลือเวลาอีกเจ็ดปีแปดอ่าเจ็ดปีสิบเดือน
ครับ
อีกเจ็ดปีสิบเดือนเจอกันนะฮะ ไม่นานแล้วนะครับเจ็ดปีสิบเดือนก็สามารถที่จะขุดขายได้แล้วโอ้โหต้นนี้โตมาก มันโตทุกต้น
เด็กไม่เอาไม้ออกเนาะ
ครับ
ที่จริงมันไม่ได้มัดนะนะครับเพราะว่าถือว่า
ครับ
เด็กไม่ออกนั่นเอง
อ๋อ
มันเยอะเกิน <laughs> มันออกไม่ไหวเยอะเกิน
อัตราการรอดดีไหมครับ
ก็ใช้ได้ครับโอเคครับ
ที่ที่ปลูกมา
ครับ มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนั้นนะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่า
ครับเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็คืออัตราการสูญเสียการตายเนี่ยแค่ประมาณ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือตัวนี้ทนมากนะครับทนแล้งทนแล้งสุดๆเจริญเติบโตได้ดี
ส่วนใหญ่ก็จะตายก็ตาย ตายเพราะหนอน หนอนเจาะ
หนอนมีหนอนเจาะลำต้น
ครับ
นี่ปุ๋ยนะฮะ
ปุ๋ยไม่ได้ให้กล้วยนะให้ไม่ได้ให้ไม้พยุงให้กล้วย
ปุ๋ยนี่คือให้ให้กล้วยนะฮะอันนี้ไว้สำหรับกล้วยอันนี้คือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์แน่นอนปุ๋ยยูเรีย
ครับเรากระตุ้นให้หน่อกล้วยมันมันออกมันแตกไวครับ
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้
เออเป็นเป็นตัวกระตุ้นหน่อหน่อกล้วยถ้าเป็นไม้พยุงเราให้สิบหก
ครับแต่ว่าไม้
สิบหกครับ
อ๋อไม้ไม้พยุงนี่จะให้สุดสิบหก สิบหก สิบหก
ครับ
ครับ ก็ตอนนี้ให้น้ำกล้วยอย่างเดียวเลย
ครับ ที่พามาตรงนี้ก็อยากจะให้เห็นว่ามันก็โตๆกันนะต้นเล็กๆจริงๆมันก็ก็ไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้โตๆครับ
ครับ มันโตทั้งนั้นเลยฮะ
โตทุกแถวครับไม่ใช่ว่าพาเข้าล็อกนี้แล้วมันจะโต
โอ้อันนี้ครับ
ครับ
อยากให้เห็นครับตัวนี้
<laughs> มันก็
ตัวนี้โตจริงๆครับ
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วได้แล้วครับสามนิ้วก็คือโตเกินมาตรฐานละข้างบนไม่เป็นไรนะครับเขาทิ้งใบแต่ว่าเดี๋ยวเขาผลัดใบเดี๋ยวเขาแตกใบใหม่ฤดูฝนผมผมว่าขออนุญาตมาถ่ายอีกทีนึงฤดูฝนน่าจะครึ้มสวยกว่านี้เยอะนะฮะ
ครับนั่น ครับ ได้ได้ ครับ
เป็นเป็นแนวทางให้เกษตรกรคนรุ่นใหม่ได้ได้เห็นว่าการทำการเกษตรไม่จำเป็นต้องอยู่อย่างเดียวนะครับเราต้องพัฒนาเราต้องปลูกของที่แพงที่สุดนะมูลค่าเพิ่มสูงที่สุด ยิ่งตัวไหนยิ่งแพงยิ่งดี
นี่ครับเราให้น้ำกล้วย ไม้พยุง
อ๋อนี่คือวิธีการให้น้ำ
เอ่อให้น้ำกล้วย
ลงมาดูครับเอาให้ชัด
ไม้พยุงเราก็ต้องได้กินอยู่ <laughs> ใช่ไหมครับรากมันถึงกันแล้วครับ
นี่เป็น คล้ายๆสเปรย์นะฮะ
ครับมินิสปริงเกอร์ครับ
มินิสปริงเกอร์ลองดูนะครับตัวนี้เห็นไหมมินิสปริงเกอร์ เขาให้น้ำกันแบบนี้นะครับมินิสปริงเกอร์อันนี้ไม่ได้ให้น้ำพยุงนะฮะ
ให้กล้วยครับ
ให้น้ำกล้วย
ครับ
ให้น้ำกล้วยกล้วยนี่จะอยู่ตรงกลางแถวพยุงพยุงก็
ครับ ครับ
ต้นนี้นะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งฝั่งนู้นก็คือห้าสี่คูณสี่เมตร
ใช่สี่คูณสี่
สี่คูณสี่เมตรกินทั้งหมดเลย
ครับ ผมว่ามันถึงถึงกันหมดนะ
โอเคครับ
มันน่าถึงกันหมดครับ
ครับถึงกันหมดแล้วฮะ
ครับ
สวยมากครับสวนนี้ น้ำก็ให้มาจากข้างบนใช่ไหมฮะ
ครับ บนสระ
บนสระนู่นเลย
ครับเดี๋ยวเราไปดู
ครับ กล้วยนี่ออกอ่าตลอดทั้งปีไหมครับหรือ
กล้วยสลับกันนะครับพอตรงนี้พอตรงนี้เราเราตัด
ครับ
เอ่อเราตัดเราตัดแม่เขาออกแล้วเนาะตรงนี้เนาะตัดไปขายละแล้วก็ไว้ไว้หน่อไว้หน่อนี้ไงครับ
ตัดแต่ง ครับ อ๋อไว้หน่อเดียว
เอ่อไว้หน่อขึ้นอีกหน่อหนึ่งแล้วหน่อนั้นก็ตัดทิ้งหมด
หน่อเดียว อ๋อนอกนั้นตัดทิ้งหมดเอาไว้หน่อเดียว
ครับ ครับกล้วยคงจะได้อีกหนึ่งรอบอะครับ
ครับ
เพราะว่า ไม้มันจะชนกันแล้วข้างบน
อ๋อครับผม
ใบไม้กิ่งไม้มันจะชนกันครับก็ได้
ครับ
ปลูกครั้งได้ได้สองรอบพอแล้วครับ
ครับผม
นอกนั้นเราก็คงคิดเอาอย่างอื่นเข้ามาลง
ครับผม
ผมว่าน่าจะเป็นเห็ดหรือเป็นเอ่อดูก่อนนะว่าอันไหนที่มันมีรายได้ดีก็จะเอามาแซมข้างล่างครับ
ครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับเกษตร
ก็เป็นเป็นค่าแรงงาน
เกษตรกรหัวรุ่นใหม่เราต้องติดตามนะครับว่าท่านมีแนวคิดดีๆเนี่ยเยอะมากนะฮะก็สามารถที่จะหารายได้จากตรงนี้ จากพื้นที่ผืนนี้นะครับไม่ได้รอสิบปีอย่างเดียวนะฮะมันมีอย่างอื่นอีก
ก็เอามาเลี้ยงคนงานนั่นแหละครับ
ครับมาเลี้ยงคนงาน โอ้โหต้นนี้ อยากให้เห็นจริงๆครับอันนี้คือปุ๋ยนะปุ๋ยจากต้นกล้วย
ครับ
อืมท่านลองดูครับว่ากล้วยเนี่ยมันทำให้ความอุดมสมบูรณ์นะนี่สองปีสองเดือนนะครับผมบอกเลยว่าสามปีนี่ขออนุญาตลองเจาะดู
ได้ได้ครับ
ลองเจาะก็คือใช้สว่านนะฮะไม่ได้เสียหายกับต้นไม่ไม่ได้เสียหายกับต้นพยุงนะฮะก็
ครับ
ต้องการที่จะดูว่าที่ทุ่งหัวช้างลำพูนเนี่ยมันมีแก่นจริงไหมนะครับปลูกมาสามปีมีแก่นจริงไหมตอนนี้สองปีสองเดือนเดี๋ยวเจอกันนะครับช่วงฤดูฝนอาจจะได้เจาะกันละ
ครับ
ลองดูต้นใหญ่ๆนะครับ ก็เดินกันมันนะครับวันนี้ร้อยกว่าไร่ ร้อยกว่าไร่เนี่ยเดินเดินยังไงก็ไม่หมดนะฮะ เยอะ
มีแปลงปีกว่า
อ๋อ
ปีกว่า มันปลูกมันทยอยปลูกเรื่อยๆครับมันไม่ได้ปลูกทีเดียวทั้งหมด
ครับ
นี่แปลงแล้วแปลงเขานี่ไม่ได้ปลูกเลยนะ
อ๋อ
เพิ่งซื้อใหม่
ตรงนู้นก็ตรงนู้นก็เตรียมปลูก
ก็ เราพยายามจะสร้าง
ครับ
เขาเขาลูกนี้ทั้งลูกให้เป็นลูกไม้ไม้พยุงทั้งหมดเลย
อ่า ครับผม ตัวนี้นะครับที่ท่านเห็นตัวนี้ก็คือไม้ปีปีกว่านะ
ปีปีกว่าครับ
ปีกว่าตัวนี้ยังยังโตไม่ถึงนี่แต่ว่าแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็จะโตได้ประมาณนั้นเลย
ครับ
เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาก็เป็นไม้สองปีสอง สองปีสองเดือนนะครับ
ใช่
ตัวนี้เป็นไม้ปีกว่าแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะดูแล้งๆไปหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวฤดูฝนเรามาอีกที
ครับ ถ้ามาช่วงฝนมันจะสวย
ครับ
จะเห็นว่าปีกว่านี่ครับเราจะดามไม้เยอะหน่อย
ครับ
ครับ
ตัวนี้ดามทุกต้น
เนี่ย เขายังช่วยตัวตัวเองไม่ได้
ครับ ยังยืนต้นไม่ได้ฮะเพราะมันโตเร็วมากปัญหาของไม้ชนิดนี้อย่างเดียวเลยคือมันโตเร็วเกินไปโตเร็วมากนะฮะเราจะจำเป็นจะต้องดามไม้ช่วย
ครับ ต้นนี้นะ สวยเนาะ
โอ้โหใหญ่มาก นี่มันสามนิ้วกว่านะครับดู ใหญ่จริงๆตัวนี้ นะครับสามนิ้วกว่าโอ้สุดยอดเลย ผู้เลี้ยงปลูกได้ขนาดนี้ อันนี้นะครับ ความหวังของคนรุ่นใหม่แท้ๆเลยนะเดี๋ยวเราดูพ่อเลี้ยงคิดจะจะทำอะไรต่อไปอีก อันนี้ก็เป็นส่วนของระบบน้ำนะครับของในสวนนี้ในสวนนี้ที่ทำทั้งสวนกล้วยทั้งสวนพยุงนะครับสวนพยุงฮวงหัวลี่ทำยังไงนะครับพ่อเลี้ยงคิดรบกวนอธิบายนิดนึงครับผม
ก็ น้ำที่ขึ้นมาตรงนี้ครับก็เป็นน้ำบาดาลนะครับเจาะความลึกไปประมาณหกสิบเมตรหกสิบเมตรเนี่ยแปลงนี้ใช้น้ำบาดาลที่เจาะไปอยู่ประมาณห้าบ่อบาดาลนะครับ
หกสิบเมตร ครับ
ห้าบ่อบาดาลนี้เราใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยครับ
คือไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะแต่แต่มีน้ำไหลตลอดแบบนี้
ไม่ไม่มีไฟฟ้าส่วนนี้ไม่มี ครับ ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะ
ครับ
ทั้งฝั่งนี้ฝั่งนู้นนะครับมันจะมีน้ำไหลแบบนี้เลยน้ำไหลแบบนี้ตลอด
ครับ ครับ ก็เอามาลงตรงนี้สักสามบ่อบาดาลแต่เด็กมันปิดตัวนี้เด็กไม่เปิดนะครับ
อันนี้คือน้ำฟรี
น้ำฟรีครับ
น้ำฟรีที่แบบเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์นะครับจากพลังงานแสงอาทิตย์โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะน้ำก็อยู่ในบ่อนี้บ่อนี้ก็เก็บได้เยอะขนาดไหนครับ
ครับ สามแสนลิตรครับ
สามแสนลิตรโอ้โห
เอาแมคโครขุดออกไปลึกๆแล้วก็เทคอนกรีต
ครับ ใช้ใช้แมคโครลงไปก่อนเรียบร้อยก็เทคอนกรีตขึ้นมา
ครับครับ ครับเทคอนกรีต
อันนี้มีรั่วมีอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับเทเทหนาหน่อยครับเทหนาแล้วก็
ไม่มีเนาะ อ๋อเทหนา
ใช้ยา ป้องกันการรั่วครับ
ครับเรามาดูทางนี้ครับใกล้ๆนิดนึงนะฮะมันจะมีว่าตัวนี้คานนี่คืออะไรครับเอาเอาไว้ดึง
คานยึดครับไม่ไม่ให้มันแตกไม่ให้สระน้ำแตกครับ
ไม่ให้มันแตกนะฮะ น้ำต้องมีคานยึดแบบนี้นะครับ
มันมีแรงแรงอัดน้ำอยู่นะครับ
ท่านใดที่สนใจนะสนใจว่าวิธีการดูแลรักษาวิธีการทำอะไรในในตรงเนี้ย พ่อเลี้ยงครับ ถ้าสมมติว่ามีใครสนใจ สนใจความรู้เรื่องประมาณเนี้ยอยากจะปรึกษาได้ไหมครับยินดีไหมฮะ
ได้ครับยินดีครับ
ก็บางบางบางท่านนะครับไม่สะดวกมาอาจจะปรึกษาทางโทรศัพท์ก็ได้นะฮะ
ครับได้ครับก็เบอร์เบอร์อยู่ใน YouTube เราที่ออกมีอยู่แล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์โทรอีกครั้งนึงครับผม
ศูนย์แปดห้า เจ็ดสองสี่สองหกหกศูนย์ครับ
ครับผมอันนี้เบอร์พ่อเลี้ยงคิดโดยตรงนะครับ
ครับครับ
อันนี้เป็นไอดอลของเรานะฮะไอดอลก็คือว่าเป็น ผู้จุดประกายให้คนทางจังหวัดภาคเหนือนะครับอีกท่านหนึ่งแล้วก็ในทั้งประเทศไทยด้วยว่าไม้ฮวงหัวลี่ที่เราปลูกนะฮะเราปลูกแบบคนรุ่นใหม่ทำยังไงให้มันสวยทั้งสวนแบบนี้ทุกต้นโตโตเสมอกันนะฮะผมดูเนี่ยโตเสมอกันมากแล้วไม่มีอัตราการสูญเสียนี่น้อยมากเลยนะฮะแล้วมันสามารถสร้างเงินได้จริงทำเงินได้จริงนะครับสองปีสองเดือนเท่านั้นนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วนี่เป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับสำหรับในสวนนี้ความสูงประมาณสี่เมตรห้าเมตรหกเมตรนะครับอยู่อยู่ในนี้
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับบนเนิน นะครับว่ามันเป็นยังไง
ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับผมวันนี้เราก็มาดูต่ออีกนะฮะว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยหลายๆท่านมองว่ามันจะปลูกในพื้นราบอย่างเดียวไม่ใช่นะตัวนี้ปลูกบนบนดอยนะครับบนดอยเป็นพื้นที่ลาดชันลาดชันสูงสามารถถามว่าสามารถปลูกได้ไหมปลูกเป็นแปลงได้ไหมปลูกได้นะครับท่านเห็นนะมองดูครับ อันนี้เป็นทิวเลยนะเป็นทิวเป็นแถวเลยพ่อเลี้ยงครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์อ่าฮวงหัวลี่สายพันธุ์ไหหลำหรือเวียดนาม
จีนครับ ไหหลำครับไหหลำ
ไหหลำนะฮะ
ครับไหหลำทั้งเขาเลย
เป็นไหหลำทั้งเขาเลยนะฮะ
ครับ
ลูกนี้แล้วทราบว่าพ่อเลี้ยงจะปลูกเพิ่มทางนู้นอีก
ครับใช่ครับครับ
นะครับเป็นหลายๆรุ่นหมายถึงว่าท่านไม่จำเป็นจะต้องปลูกทั้งรุ่นนะฮะปลูกแบบรุ่นเดียวกันทั้งหมดทั้งพื้นที่เพราะว่าค่อยๆ
ครับ
นะครับค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไป
ครับ
ปลูกทีละน้อยพ่อเลี้ยงเริ่มตอนแรกนี้เริ่มจากกี่ต้นฮะ
เอ่อของ เวียดนามสองพันครับ
เวียดนามสองพัน
อ่าหลังจากนั้นก็มาเนี่ย
ก็ค่อยๆมาแปลงนี้ค่อยๆไปแปลงนู้นแล้วก็ค่อยๆมาแปลงบนนะ
อ่า ครับ ของพยุง ไหหลำครับใช่ ครับครับสลับกันไปครับ
คือทำอย่างนี้นะครับ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่กำลังกำลังศึกษากำลังทดลองดูนะครับบางท่านก็เริ่มจากสิบต้นบางท่านก็เริ่มจากร้อยบางท่านก็เริ่มจาก หนึ่งพัน แต่ที่แน่ๆท่านปลูกไปแล้วท่านจะมีความรู้เพิ่มเติมนะครับว่าไม้ชนิดนี้ถามว่าง่ายไหมง่ายนะครับแต่ถามว่าถ้าจะปลูกให้สวยมันก็ยากเหมือนกันนะฮะถ้าจะปลูกให้สวยเพราะฉะนั้นทำยังไงจะให้สวยทำยังไงจะให้ต้นสม่ำเสมอเท่ากันทั้งแปลงนะครับแล้วทำยังไงผลผลิตมันจะสูง
ใช่ครับ ครับ
ท่านต้องค่อยๆเรียนรู้นะครับบาง บางอย่างก็มีในเรื่องของโรคแมลงด้วยเช่นกัน
ครับก็มีหนอนอยู่บ้างครับแต่ก็ต้องดูแลครับ
หนอนนะครับหนอนเจาะลำต้น
หนอนเจาะลำต้นครับ
ก็จะใช้อะไรครับเป็นเป็นหลัก
ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ยาฆ่าฆ่าหนอนถ้าท่านไปที่ร้านเกษตรก็บอกว่ายาฆ่าหนอนเออ
ยาฆ่าหนอนง่ายๆเลย
ว่ามันมันมันไม่ใช่หนอนหรือมันมันเป็นอีกกลุ่มครับโทษทีครับมันเป็นด้วงครับ
ครับ เป็นด้วงใช่ฮะ
ด้วงเจาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ถ่ายลง YouTube ให้เนาะเพราะว่าผมเก็บไว้ข้างล่างครับว่าจะ
ครับ ด้วงด้วงก็อย่างนี้นะครับด้วงก็จะเป็นประมาณว่าอ่าเป็นเป็นแมลงปีกแข็งนะครับแมลงปีกแข็งซึ่งไปจับเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ ไข่
ตอนตัวอ่อนไปไข่นะฮะแล้วตัวอ่อนนี่ก็จะเจาะเข้าไปในลำต้นนะฮะกินเนื้อไม้เข้าไปเป็นคล้ายๆขี้เลื่อยออกมาเลยอันนั้นคือขี้ของหนอนนะที่มันกินเนื้อไม้คราวนี้ถ้าเราเจอแบบนั้นปุ๊บเราก็ใช้
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ใช่ ครับ
สูตรของหลายๆสวนนะฮะเขาใช้ เขาใช้เชลไดรเชลไดรที่มันเป็นกระป๋องนะฮะ
ครับ
ที่มันเป็นกระป๋องมันจะมีหัวฉีดแบบเข็ม
ครับ
นะครับก็แทงเข้าไปในรูเลยแล้วก็ฉีดพ่นจิ๊ดเดียวจิ๊ดเดียวคือง่ายมากนะได้ได้ผลแน่นอนแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งสำหรับพ่อเลี้ยงนะครับอีกสูตรหนึ่งไอ้สูตรสูตรที่อ่าใบใบก้อนอ่าไม่ใช่ใบก้อนนะฮะเป็นเชลไดรตัวนี้ที่กำจัดปลวกนะตัวนั้นก็ได้ผล
ครับครับ
และอีกส่วนหนึ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือพ่อเลี้ยงจะใช้อ่าสลิงฉีดยา
ครับ
สลิงเข็มฉีดยาก็คือดูดมา
ครับ ครับ
ตัวที่ดูดมาคือยาฆ่าแมลง
ก็เป็นยากลุ่ม
ชื่อยาอะไรฮะ
ที่จริงยานี่เขาแบรนด์ไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามันค้างอยู่ในสวนเราเราก็ไม่ได้ใช้กับพืชเกษตรนะใช้กับไม้มันก็ไม่มีปัญหา
อ๋อโอเคโอเค สรุปแล้วก็คือถามทางร้าน
ครับ
ร้านขายวัตถุดิบการเกษตรนะครับทุกอย่างเราถามได้เลยโดยตรงนะฮะว่าว่าใช้ยาตัวไหนที่ปราบหนอนนะฮะก็คือน่าจะได้ผลเหมือนกัน
ถามทางร้าน ครับ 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 ครับใช่ครับได้
ครับ ฉีดเข้าไปแล้วมีอีกหลากหลายแนวแนวความคิดนะครับก็คือบางท่านบางท่านนะครับก็ใช้ลักษณะของการป้องกันป้องกันนี่ง่ายนะครับหลายๆท่านใช้หนึ่งใช้เชลไดรที่มันเป็นเป็นปิ๊บนะฮะเป็นปิ๊บเป็นกระป๋องกระป๋องมาเลยก็ใช้ตัวนี้นะครับผสมกับน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องใช้แล้วนะครับน้ำมันกิโลนะฮะน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วก็ลงลง
ใช่
ใช้แปรงทาสีนะครับทาตามต้นทาตามต้นเนี่ยสูงขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับก็จะประมาณนี้ หนึ่งจุดห้า เมตรก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จากตรงนี้ลงมาข้างล่างอันนี้เราเห็นหลายๆหลายๆท่านนะครับหลายๆสวนก็เห็นที่มันเป็นสีดำลงมาเนี่ยคือเขาใช้สูตรนี้นะครับเชลไดร เชลไดรอ่าคือมันเป็นตัวยาที่ป้องกันและกำจัดแมลงปลวกอยู่แล้วนะครับปลวกก็จะไม่เข้ามาใกล้
ครับ แล้วก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คืออย่าให้โคนต้นมันรก
ครับ ครับผม
ครับถ้าโคนต้นรกนี่มาแน่
มาแน่นะฮะเพราะว่าพวกนี้ชอบอยู่แล้วรกๆนะฮะ
มาแน่ครับมาแน่ ครับครับครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นแนวความคิดนะครับความความรู้จากหลายๆสวนที่เราไปดูมาแล้วส่วนของต้นตำรับนะครับในประเทศจีนประเทศเวียดนามเขาจะใช้ปูนขาวนะครับปูนขาวก็คือปูนกินหมาก
ครับ
ผสมกับน้ำผสมกับน้ำทานะครับทาตรงนี้พ่อเลี้ยงก็เคยใช้ใช่ไหม
ใช่ ครับใช้ครับจริงๆแล้วปูนขาวนั้นได้ผลดีมาก
ครับ
ครับแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลา
ครับ
มันมันมันใช้เวลาครับพอเราเราทาปูนขาวทั้งหมดแล้วพอถึงฤดูฝนนะมันก็ร่วงหมด
มันจะร่วงครับเขาจะทาเขาจะทาหลังฤดูฝนครับอย่างที่พ่อเลี้ยงบอกนะฮะ
มันร่วงหมด ครับครับ ครับ
ทำไมเราต้องคือไม่ต้องสนใจฤดูฝนเพราะอะไรครับฤดูฝนเอาจริงๆแล้วฤดูฤดูฝนนะครับหนอนไม่ค่อยมี
ครับ
นะฮะมันจะเริ่มจากตุลาหลังจากหมดฝน
ตุลาตุลาครับตุลาครับ
หมดฝนปุ๊บสิ่งที่คุณต้องทำนะฮะในประเทศจีนในประเทศเวียดนามเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องทาปูนขาว
ครับ
หรือคุณต้องทาน้ำมันเครื่องใช้แล้วนะครับน้ำมันเครื่องใช้แล้วเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับคุณผสมเชลไดรท์ด้วยนะฮะเชลไดรท์นี่คือมันจะมีตัวยาสำหรับการป้องกันนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่กำจัดนะ
ครับ
กำจัดด้วยส่วนหนึ่งป้องกันส่วนหนึ่งคือถ้าแมลงมาจับปุ๊บแมลงได้กลิ่นคือไปเลยครับเขาไม่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นการป้องกันผมว่าดีที่สุดคือการป้องกันแต่ถ้า
ใช่ ครับ
ถ้าถ้ามันมีหนอนมาเจาะแล้วก็ต้องจำเป็นต้องกำจัดนะครับไม่ใช่ป้องกันอย่างเดียวกำจัดก็ใช้สูตรของอ่าพ่อเลี้ยงคิดนะครับใช้สลิงฉีดยาก็ได้หรือบางท่าน
ครับ
ถ้าไม่ต้องเยอะเท่าไหร่อันนี้ถ้าถ้าใช้เชลไดเป็นแบบ แบบฉีดพ่นมาใช้เนี่ยคงใช้เป็นเยอะมากนะครับเป็นเป็นกระบะ
ครับ คงคงไม่ไหวคงไม่ไหวแล้วก็
<laughs> ก็ใช้สลิงสลิงนะครับง่ายๆ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะทำให้ดูก็ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
ครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะว่าเขาทำกันยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่ที่ต้นไหนทำยังไง
นั่นนะฮะตรงนั้นใช่ไหมฮะที่พนักงานทำอยู่
อ่าเดี๋ยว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 ให้เรียกเด็กมาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
โอเคครับพ่อเลี้ยงครับที่เราคุยกันเมื่อกี้ในเรื่องของหนอนเจาะลำต้น
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องของหนอนที่กินใบหรือแมลงกินใบนี่เป็นเรื่องน้อยมาก
ครับ
ปัญหาเล็กน้อยมากไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะฮะ
ครับ ครับไม่ต้องไม่ต้องจัดการเลย
เพราะว่ามันกินมันกินไปใบหนึ่งมันจะขึ้นมาห้าใบ
ครับ
มันกินไปสิบยอดมันขึ้นมายี่สิบยอดนะฮะสำหรับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะฮะพยุงฮวงหัวลี่เป็นตัวที่โตเร็วมากสำหรับแมลงกินใบไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ส่วนของแมลงเจาะลำต้นจะมีปัญหาบ้างนะครับเพราะว่าตัวนี้
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกว่าไม้ในสกุลพยุงเนี่ยเขาเรียกไม้ rosewood
ครับ
rosewood ก็คือ rose ก็คือดอกกุหลาบนะฮะกลิ่นมันมีกลิ่นหอมนะครับเหมือนดอกกุหลาบ
ครับ
ไม้ที่มีกลิ่นหอมแบบนี้มันก็ทำให้ดึงดูดนะครับพวกแมลงมากินไม้นะครับกินไม้
ครับ
แล้วตัวนี้ต้นนี้ก็คือต้นที่มีปัญหานะครับผมผมจะบอกนะครับว่าไม้ตัวนี้มันไม่ใช่มีข้อดีอย่างเดียวนะฮะข้อดีอย่างเดียวก็คือการที่มันโตเร็วการที่มันแพงการที่มูลค่าเพิ่มมันสูงแต่ข้อเสียมันก็มีนิดนึงคือว่าจากอายุหนึ่งปีถึงสามปีแรกเนี่ย มันยังไม่เข้าแก่นนะฮะ จากเข้าแก่นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยสังเกตดูมันจะไม่ค่อยมีหลังสามปีไปแล้วเนี่ยแมลงกินน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะฮะแต่ช่วงแรกเนี่ยหนึ่งถึงสามปีแรกเราต้องดูนะครับเหมือนที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่าการป้องกันดีที่สุดก็คือใช้หลายๆอย่างที่เราคุยมาเมื่อกี้แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เรียบร้อยแล้วมันยังมีแมลงเจาะอยู่นะครับมีหนอนเจาะอยู่มันจะเหมือนต้นนี้นะฮะต้นนี้ก็คือนี่
ครับ
อันนี้คืออะไรครับพ่อเลี้ยง
อันนี้ก็คือหนอนมันเจาะครับเพราะหนอนมันเจาะมันก็เอา
หนอนมันเจาะ
อันนี้ขี้หนอนนะครับออกมานะครับ
อ๋อ
ขี้ไม้ครับขี้ไม้ออกมานะครับ
ตรงนี้ดำๆนี่คือ
ครับฮะ อันนี้เป็นแผลเก่าครับแสดงว่าเราฆ่าคราวที่แล้วครับมันอาจจะตายไม่หมดครับ
อ๋อมุดเข้าไปในนี้
มันจะน่าจะมีหลายตัว
อ่ามันมุด
สิ่งสิ่งสำคัญนะมันเจาะลงรากนะถ้าเราไม่ดูแลนะตายเลยนะครับ
เดี๋ยวจะกินเง่าใช่ไหมฮะ
ไม่ ครับเราจะกินข้างราก เง่าทั้งหมดเลย
กินเข้าไปในเง่าวิธีการทำยังไงครับ
อ่าอ่า ก็คือเอา น้อยเอาไหม
อ่าเดี๋ยวเชิญทีมงานนะครับเชิญทีมงานพนักงาน
อ่า อ่า เอาน้องทำหน่อยทำหน่อยอ่าวิ
อ่าพี่เขาดูแลที่นี่นะครับดูแลที่นี่ทำตรงนี้เลยนะครับดูวิธีการนะฮะ
ครับอ่า ก็คือ เอา
ว่าทำยังไง
เอาเหล็กครับเหล็ก เหล็กนะครับอ่าหา
ค้นค้นว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับหา หารูให้เจอครับ
ต้องหาให้เจอก่อน
หาหารูให้เจอครับ
ก่อนอื่นเราดูก่อนว่าเดี๋ยวครับก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่ามันมีไอ้ที่มีขี้เลื่อยนะฮะใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ครับ ครับครับเราต้องมองว่ามี
ตัวขี้เลื่อยเนี่ยถ้ามีขี้เลื่อยปุ๊บแสดงว่ารู้เลยว่ามันมันมากินตรงนี้แน่นอน
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
กินต้นนี้
ครับ
นะครับ
แล้วก็
เรียบร้อยเราก็หา
พอเสร็จ เนี่ยสำคัญนะฮะต้นต้นรกไม่ได้เลยนะต้นรกแล้วมาเลยแล้วก็
ครับ
พอหารูได้แล้วก็เนี่ยต้องมีไซลิงครับไซลิงแล้วก็ใส่
สลิงตัวนี้คือยา
ยาฆ่าหนอนครับ
ยาฆ่าหนอนก็ไปถามร้าน
ไปถามร้านขายยาได้เลยครับมีเยอะแยะครับ
ครับผม
แล้วก็ฉีดเข้าไปครับอ่าฉีดเลย เข้าไป อ่าโอเคประมาณสักสองเข็มสองเข็ม สองเข็ม
อยู่ใช่ไหมครับเอาอยู่
อยู่ครับอยู่ครับ
ถ้าทำแบบนี้คือเอาอยู่แน่นอน
อันนี้ยาประเภทยาดูดซึมครับยายาดูดซึมเอาอยู่ครับ
อ๋อ แล้วผสมอะไรไหมฮะ
ผสมยาดูดซึมกับสารจับใบครับ
อ๋อตัวนี้คือตัวยา
สารที่มันช่วยซึมครับ
ต้องมีสารจับใบด้วย
มันมันมันที่จริงอ่ะมันมันเป็นผลดีก็คือมันจะได้ซึมเข้าไปในต้นไม้ได้ได้ได้
ได้ดีกว่า
ได้ไวขึ้นดีขึ้นครับครับ
โอเคครับโอเค
ครับ
ต้องใช้สารจับใบด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้เห็นพ่อเลี้ยงบอกว่าเทคนิคอีกนิดนึงก็คือจะต้องมีไอตัวที่กันอ่าอะไรคุมคุมไข่ด้วย
ครับก็ อ๋อถ้าเราฉีดฉีดอ่าเราใช้ยาฆ่าหนอนฉีดอ่าลำต้นเนี่ยครับเบื้องเบื้องต้นนะครับต้องมีอันดับหนึ่งต้องมีสารจับใบนะ
ครับ หนึ่งสารจับใบนะครับ
อันดับอ่าอันดับที่สองก็ยายาฆ่าหนอน
คือ คือต้องบวก
ครับ
สามอย่างนะครับ
ครับแล้วก็อันดับสามก็คือยาคุมไข่
ยาคุมไข่
เพราะว่า มันไอ้หนอนตัวเนี้ยพอมันเป็นแมลงไปแล้ว
ครับ
มันก็จะมาไข่ใส่ต้นไม้นี่ไงเพราะ
อ๋อ
ถ้าเราไม่มียาคุมไข่อะมันก็ไปเจาะอีกเออกลาย
เดี๋ยวมันก็ลามไปเดี๋ยวมันไปไข่
ครับก็ไปออกอีกกลายไปอีกครับ
โอเคครับ มียาคุมไข่นะครับตัวหนึ่งยายาตัวที่ฆ่าหนอนหนึ่งเลย
ครับ ครับ
ตัวยาฆ่าหนอนนะครับหนึ่งเลยสอง
ครับ
สารจับใบนะครับอันหนึ่งสามสารจับใบสองละอันที่สามอันที่สามก็คือยาคุมไข่
ครับ ครับ
ยาคุมไข่ของหนอนของแมลงตัวนี้ไม่ให้มันไปขยายพันธุ์ต่อที่อื่น
ครับ ครับ ร้านเกษตรมีอยู่แล้วครับไปถาม
ร้านเกษตรมีทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นเทคนิคจากสวนนี้นะฮะสวนของ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ของพ่อเลี้ยงคิดนะครับ
ครับ
สวนนี้เลยมีเทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะฮะแปลงหนึ่งที่เราดูเมื่อกี้นะครับ
ครับแปลงครับ ครับ ครับ
รวมๆแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบไร่นะฮะคือมันอลังการงานสร้างมากๆเลยครับเพราะว่า
ครับ
ไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจตอนนี้นะครับเขาปลูกกันทั่วประเทศแล้วนะครับปลูกทุกจังหวัดผมตามไปดูทุกจังหวัดเรียบร้อยในภาคเหนือเราก็มาดูแล้วว่านี่คือถือว่าเป็นมือโปรนะครับเบอร์หนึ่งของ ภาคเหนืออันดับต้นๆเลยของประเทศไทยนะฮะแล้วท่านท่านใดสนใจก็ติดต่อพ่อเลี้ยงคิดได้นะครับมาจะมาดูงานที่สวนก็ติดต่อพ่อเลี้ยงคิดถ้าท่านว่างก็มีโอกาสนะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าสอบถามเรื่องข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้นะครับท่านก็ยินดีที่จะให้ยินดีใช่ไหมครับทที่จะให้ข้อมูลนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็เห็นมาแล้วว่าบนดอยก็ปลูกได้นะครับพื้นราบก็ปลูกได้ต้นโตสองปีสองเดือนมันโตได้ขนาดสามนิ้วนะครับแล้วปลูกเป็นแปลงสวยงามขนาดไหนวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับพ่อเลี้ยงคิดมากๆนะครับที่กรุณา
ครับยินดีครับยินดีครับ ครับครับ ครับ
ให้รายการเรามาถ่ายทำนะฮะเพื่อที่เป็นวิทยาทาน เป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรรายใหม่ๆที่อยากจะปลูกไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับเพื่อเป็นเงินออมก้อนโตในอนาคต พ่อเลี้ยงคิดนะครับมูลค่าทรัพย์สินของเฉพาะไม้อย่างเดียวเนี่ยเราคำนวณมาต่ำๆคร่าวๆเลยก็หลักร้อยล้านบาทนะครับหลักร้อยล้านบาททำการเกษตรอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายตายที่ตลาดนะครับถ้าสมมติว่าคุณรู้ว่าตัวไหนแพงที่สุดดีที่สุดตลาดมีความต้องการมากที่สุดควรจะปลูกตัวนั้น และจากวันนี้ไปนะครับผมจะตามไปดูในทุกจังหวัดที่ท่านปลูกอยู่นะฮะแล้วหลายจังหวัดที่ท่านกำลังปลูก กำลังจะปลูกนะครับท่านใดสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน YouTube นะครับใน Google คำว่าไม้ฮวงหัวลี่คำว่าไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามก็ได้นะครับหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้นะครับหงมู่นะครับเราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรไม่ใช่ว่าขายกล้าแล้วทิ้งนะครับขายกล้าแล้วแล้วแต่จะไปที่ไหนเราตามดูนะครับจนถึงขั้นขายไม้เราต้องปรึกษากันนะครับถึงขั้นขายไม้ส่งออกไปยังประเทศจีนนำเงินตราจากประเทศจีนกลับมาสู่เกษตรกรไทยนั่นคือความสำเร็จของเรานะครับเราจะโตไปด้วยกันนะฮะความสำเร็จนี้เป็นไปด้วยกันไม่ใช่ว่าหงมู่จะทำคนเดียวได้เกษตรกรจะทำคนเดียวได้นะครับเราทำช่วยกันตั้งแต่แรกการขึ้นทะเบียนเอกสารขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์บัญชีสองไซเตสนะครับเพื่อการส่งออกทุกอย่างเราปรึกษากันนะฮะเอาจนสำเร็จให้ได้ ถ้าปลูกแล้วเกษตรกรขายไม่ได้ไม่มีรายได้ดีขึ้นมาก็ไม่รู้จะส่งเสริมให้ปลูกทำไมนะครับในเมื่อเราส่งเสริมปลูกแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบนะฮะเราต้องพาเกษตรกรไปสู่ความสำเร็จให้ได้สำหรับวันนี้กราบขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมและสวัสดีครับ